ป๊าด มื้อนี้แฮงกะเย็นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แฮงกะหมอกลงแฮงโคละ อาศัยนั่นน่ะ ว้าย มาแต่ไส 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 โอ้ย มันต้อง เอา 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 หยุด พอ พอแล้ว ให้ลุงคานข่าวได้นั่น ไปพูด พูด พูด ตามพ่อไป ไป ไปพูด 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 ไป โอ้ย บ่ได้เปิดไฟให้หมูเบิดคืนเลย มื้อนี้พัดแฮงกะอากาศเย็น โอ้ย จนคน พูนจนปากออกควันพี่น้องเอ้ย ไปพูน หาพ่อไป ไป หาพ่อไป เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  <laughs> อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อากาศเย็นซะเหลือเกินมื้อนี้ แฮงกะเย็นกว่าทุกมื้อ เพราะว่าหมอกลงแฮงจนย้อยใส่ขา ไก่น้อยข่อยก็หนาวหมดแล้วค่ะ ยังแหละขนาดนี้ บ่ได้เปิดไฟให้อันนั้นนี่หมดคืน ตุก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  กระตุกกระตุกตุก กระตุกกระตุกตุก กระตุกกระตุก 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 หนาวพอแฮงไก่น้อยนี่ก็ได้ แนวอันส่วนขี้หมูก็หักแล้วเดี๋ยวนี้ โอ้ย บ่ได้ไปซื้อเอาใหม่ เอ๊ะ เอ๊ะ ราคาขึ้นราคา เมื่อวานนี่เห็นเขาขายในบ้านนี่ ราคาขึ้นอยู่ 34 ครึ่งพี่น้อง อีก 2 เดือนสิบ่ขึ้นให้บ่ อีก 2 เดือนขึ้นให้ได้เด้อ นี่เฮาก็ได้ 2 เดือน วันนี้วันที่เท่าไหร่ อันนี้ยังบ่ทันฮอด บ่ทันเต็มปานใด มื้อนี้วันที่ 13 14 บ่พี่น้อง คือ 13 วันที่ 16 ก็ฮอด 2 เดือนเต็มค่ะ ส่วนนางอันนี้ก็จิ๋วกว่าหมู่ บ่ใหญ่จ้า หาดูดแต่เต้วเขา เลยบ่ใหญ่ โอ้ย บ่มีแนวส่วนขี้หมูซ้ำนี่ สิได้มาหาซื้อใหม่ก่อน ซื้อน้ำตักขี้หมูใหม่ก่อนนี่นะ นี่ก็โตอยู่ โตอยู่เด้อจ้า เนื้อแน่นๆ ผูก ยังบ่เบิดดอกอาหารอีก สวยๆ ก่อนสู หนาว หนาวเหลือเกิน งามเด้อพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้น พอละ จะไปหานั่นได มึงนี่หากินแต่ขี้หมูได ป๊าด เบิ่งในพู้นนะพี่น้อง หมอกโคนัวอยู่ ต่อกับแสงแดดนะแฮงพู้น อันนี้คือน้ำหมอกเลยพี่น้องเอ้ย น้ำหมอกลงแฮงแฮง เย็นเย็นเย็นยามมื้อเช้านี่ ควันออกปากเลยนะ ยามมื้อเช้าก็ตื่นมาก็มีหยังแหละจ้า ก็เป็ดก็ไก่เข้าสุกเข้าสวน บ่ต้องเข้ามาเด้อโคละ เจ้าบ่ต้องเข้ามาเด้อ เออ ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา โอ้ย ใกล้จะออกดอกแล้วผักอันนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย ใกล้จะออกดอกแล้วนะ ถั่วก็กูดจังเลย กูดจัง มะลังจ่องจังนะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นแห้งๆ ไปพี่น้องเอ้ย แต่ว่ากำลังสิออกดอกแล้วนี่นะ ออกดอกมาก็สิบ่เป็นมากูดละง่องแลงแง่งอยู่บ่ ผักนี่คันน้ำหมอกลงหลายแล้วมันงามนะพี่น้อง หมอกลงเยอะผักก็งาม โอ้ย ใบนะคือมาหยังกินบ่งกินก็ได้แท้บ่ ทำไมมันเยอะจังน่ะ อุ้ย เย็นน้ำหมอก ยามมื้อเช้านี่แทบสิบ่อยากลุกเลยพี่น้องเอ้ย ความเย็นความย่าง ความมันเย็นมันย่าง โอ้ย นี่หมากแตงเพิ่น แตงงอเลี้ยว <laughs> แตงงอ บางนี้นี่งอละง่องแรงแง่งอยู่พี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นจังเลย มันเป็นงอนี่ งอเลยเล่าแล มื้อนี้สิเก็บลงไปหายายบัวก่อนผักอันนี้ คันยายนี่เราบ่เอาลง มันจะเก็บมันแก่แล้ว ก็ปลูกผักไว้นี่ก็ได้สามแถวคาตึงเยิงอยู่นี่ มันหนาวเนี่ย อุ้ย มันคือใหญ่ไวแท้มื้อนี้นะ พี่น้อง เบิ่งแหน่แตงนี่ มันคือใหญ่ไวแท้ มาเก็บลงไปให้อันนี้ติ ให้ลิโอมาเก็บก่อน มึงแหน่พี่มันใหญ่มันเลย นี่ พุ่น นี่ก็ใหญ่มาแล้วบางแน่นี่ หมากงามอยู่ไหน เพีย เออ มันโตเร็วอยู่เนาะ โตเร็วจริงนะหน้ามน เฮ้ย เอาอันนี้มาเก็บปักแตงเนี่ย มันหมากมันใหญ่ขะโลดขะเลดอยู่นี่ โอ้ย ยังจักมื้อ มันยังเท่าใดมื้อ มันก็แก่แต่ว่า บัดมื้อน่ะมันก็สิใหญ่ขึ้นอยู่ มึงแน่นั่น เฮ้ย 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 งามเด้ ยอดอัวๆ เลย ใช่แหละ นี่ตัวนี้ออกดอก มันยอดใหญ่เลยเด้อพี่น้อง มา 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 เบิ่งในนี่มันก็มีได้ ตัวมัน ตัวนี้ก็มี โคล่า บ่ต้องเข้ามาลูก บ่ต้องเข้ามา โคล่า มันแตกให้อยู่บ่อันนั้น โคล่า เบิ่ง เอาไหม ออก บ่ต้องเข้ามาเจ้านั่น มันสิมุ่นหมด ว่าเขาหยอกเพิ่นอีกแล้ว ใกล้กับมึงห้องถ่ายอยู่หั่นแล้ว บ่ทันแตกง่ายดอกผักบุ้งนะ เพื่อมันสิออก ฮะ แม่นบ่
หน่วยนั้นเหยียบขึ้นมื้อวานนะ
บักอือ โอ้ย
เห็นนะ
มึงนั่นนี่ จะเปิดเบิ่งดู กำลังออก
กินหน่วยไม่ให้อีแม่ก็ยังวะ
โอ้ย มันก็แก่แต่ว่ายังละเท่าไรมื้อ มันก็ตัวมันกำลังขึ้นนะเด้ มันก็ใหญ่
ต้นนี้นะใบหลายเลยหมาก
ปิดออก เพิ่นก็ยังว่าปิดใบนะออก
หมากมันบ่เป็นใหญ่ ปีกหมากนะ
ปิดออกใบมันนั่น มันอยากเหลืองมันจืดฝุ่นมาจากตัวนี้มันหักหมากดกดกเบิ่งเนี่ย นี่ต้น
หมากดกนั่นบ่ใหญ่จัก
นี่ตัวนี้ใหญ่อยู่นี่
หมาก งอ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 
นี่ เก็บได้โลดนี่นะ มันแก่แล้วตัวนี้
มื้อแลงสิตัดไป
ตัดต้นนี้โลดเป็นหยัง สิถามมื้อแลงอีหยัง สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีตอนเช้าจ้า มันคือบ่ มันอยากเหลืองแล้วเฮ้ย ต้นนี้นะ เก็บโลด เพราะว่ามันใหญ่มันก็บ่แซ่บ
เพราะว่าทางนี้นะมันสิเป็นหมากแตงหน่วยสีนี่
เขียวบ่
ทางพุ้นมันสิเป็นหมากแตงหน่วยสี สีขาวทางพุ้น
เอา
มันยังหน่วยน้อยหลายนี่
มาใส่
หมากอื้อก็หลายอีหลีเป็นหมากนะ
แล้วเจ้าหังไปเหยียบมันมึงเนี่ยผู้
หมากอื้อออกหมากหลายอีหลีมีแต่หมาก
เนี่ยผู้ โอ้ย อย่า อย่า อย่าสิ
เออหรือ
ห้ามสิได้
บ่ใหญ่แล้วนะหน่วยนี่
ผู้หลายหมากอีหลีเด้อหมากอื้อนะมึงเนี่ย
หมากอื้อมันเป็นมูลอยู่แถวพุ้น
ให้มันเป็นโลด เป็นลายๆ โลด
ตัวนี้นั่น โอ้ ตัวนี้ เอาเลยนะ ซ้ำนี้นะ
เดินไปเบิ่งต้นมาเอาหมากใหญ่พุ้น เฮาสิเฮ็ดแนวใดหนอ มันจั่งสิฟืดขึ้นหนอ แปลงนี้เขาก็กำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาขี้หมูมาหดแล้วกำลังขึ้น
โอ้ย ถ้าแม่นว่ามันเป็นหมากใหญ่
เอาไว้ก่อนตัวนี้นะ มันงามอยู่เฮ้ย นั่น เอาหมากใหญ่
หน่วยนี้เฮาบ่อยากเก็บเด้ เบิ่งแน่
นั่น เอาหมากลุ่มนั่น
พี่ มีแต่หมากบ่ได้ พี่ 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 เบิ่งแน่
หาเห็นแล้วมันอยากงอนะ
อยู่ไหนพี่
ใบมันลายคือว่า
แต่ว่ามันเป็นเพราะหยัง
เก็บออกใบมันนี่
มันต้องเอาหยังมาตัดกรรไกร
เด็ดเอาเลยนะ ใบแก่มันนี่ สมว่าอีหลีได้ ซี่เพิ่นบอกหลายมื้อแล้วว่าเนาะ เก็บใบมันออก ใบแก่ใบเกอมัน มันจะได้เลี้ยงหมากมัน ใช่ไหม เอฟซีขา
เจมาลากะส่วน ข่อยส่วนเมียเจ้า 10 มื้อแล้วพอเสี่ยว เป็นหยัง
เน่าก็ไม่เอาจ้ะ
พอดีเบิดลวกนี่ก็ลงใหม่ หมากถั่วก็กำลังเป็น มันเบิดโลดนะ นี่หมากแตงอะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยเป็นถูกขอหมากแตงนะ
เอาแต่ใบแก่มันนี่ บ่ได้ปิดแล้วก็ปิดออกจนเลียนแขกแทรกเลย โพด
ใบปิดบ่
คอยบอกให้เอาแต่ใบทางเงาๆ มันนี่
เอาออกเบิดโลดนะ ลองเบิ่งว่ามันสิใหญ่ เพื่อว่าหมากมันสิตรงขึ้นนะ
บ่ได้เอาออกแล้วก็เนาะพี่น้อง เอาออกแต่สำคัญมัน อันนี้นี่ใบมันเหลืองมัน
ใบเหงาเนาะ
เอาออกเกี่ยงไรก็บ่มีแนวปกแต่ว่า เออ ดึงดึงดึง ตัวเจียมัน
สิไปชวนยายเจี๊ยบไปหาขัวเขียดทรายบ่มื้อนี้
มื้อนี้ได้นี่เราสิลงเองบ่คือได้ เฮ้ย นี่แหละเขาสิตัดผักอันนี้แล้วลงหายายบัวอีกมื้อนี้ ให้เราลงไปกินกับเฝอ เฝอ เฝอ มันแก่แล้วนี่ ว่านี่ก็ตัดลงในหม่องอันนี้หลายเติบ มันก็ตัดลงอีก ให้ยายนี่ตัดลงอีกก่อน มันแก่แล้วตัดออกหมดซะ
ตัวนี้เอาอยู่ ปลาก่อนบ่
เอาออกโลดแล้วก็เอาออกแต่อันนี้มันนะ มึงนี่นะ บักแตงนี่เอาโลดนี่มานี่ มันพอดีกินเลยเนาะพี่น้อง
ใครจะซื้อ ซื้อได้
สองลูก
แตงอ่ะเด้อ
เอาเลยสองลูกเนี่ย เฮ้ย เขาอยากให้มันงามๆ เด้
เผาเก็บ
บ่เด้นี่
ถ้าสั่นกันหวยนะ เอาโลดในตีนน่ะ นี่ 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 นี่
บ่ ห้องไว้ก่อน
โอ้ย หมากแตงอะ เสียดายดี วังกี้นี่คือเครือมันตายเนาะ
มันตายออกบักหลายแน่นี่นะ
นั่น ตลก
ห้องไว้เนี่ย เอาใบมันห้องไว้เนี่ย
แตงน่ะ เป็นถูกกินนั่น แต่ว่ามันสิใหญ่หรือบ่เท่านั้นนั่นแหละ
มันงอแล้วก็ เออ ออกในจุ่มนะวางนั้น
มันบ่ขึ้นข้างเนาะ ถ้ามันขึ้นข้างมันสิใหญ่มากนะ
มันบ่ขึ้นข้างแบบนี้นะ เราต้องเปลี่ยนแผนใหม่ ข้างนะใหม่
เฮ็ดคือซุมสองเฒ่า เราต้องเฮ็ดใหม่ ทำมันปลูกยอม หาโลดมันเบิดนะ สิซื้อ
ลูกนี้เอาเลย ใหญ่แล้ว อ่ะ
อย่าเอาไว้คิด
เนาะ
เออ
แปด
แต่ว่ามันสิใหญ่หรือบ่ส่ำนั้นนั่นแหละ
เก็บมาแล้วแม่หมากใหญ่นะ
เอาเลยบ่
เก็บพอได้กิน
กำลังงามเลยพี่น้อง
เอาค้างไว้ในไม้นี่แหละ ค้าง เออ ค้างไว้ในนี่แหละ นี่หมากใหญ่หนึ่ง อึบ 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 อ้าย เนาะ สามใบหนึ่งก็เป็นหมาก
สามใบเป็นหมาก
โอ้ย
นะ เอาอยู่
โอ้ยเนาะ มึงได้หมากต่อไปผัดตายเหลือง เอาตัวใหญ่นะเฮ้ย ตัวนอน เออ
นี่นะ
เออ เออ
ตัวนี้บ่เอา
บ่ ยังอ่อนอยู่
หน่วยนี้เด้ เอาโลดนะเนาะ
เออ คันหน่วยลุ่มมันน่ะเอาแบบ โอ้ย แมงเลยตัวนั้นน่ะบ่ได้ดอก มันแมงเหลือเกินน่ะ
หน่วยต่อไปผัดเหลืองหัวสองหน่วย
แมงกินมันเห็นเนี่ย ตัวนี้บ่ได้ หักมันดู ได้อยู่เนาะ ทำไมมันออกดอก นี่มันออกดอกหลายต้นอยู่ได้
สลับกันมา
นี่
ทำเกี่ยวสื่อ
แต่ว่ามันสิเป็นหัวใหญ่อยู่นี่นะ เบิ่งลงหัวแล้ว งามขึ้นแล้ว มันถึงน้ำหมอก โดนน้ำหมอกแล้วงามงาม โอ้ย สะออนยอดผักอันนี้เด้อพี่น้อง มันกระดอแท้ กำลังสิออกดอกแล้ว อัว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  นี่ก็จะได้กินหมากแล้วจ้า เป็นดอกแล้ว เป็นดอกกันแล้วนะจ๊ะ นะจ๊ะ พริกก็เป็นดอกแล้วหักเตี้ย
เบิ่งซุมนี่
เก็บออกจน
เต็มที่
เหี่ยนแกกแสกพี่น้องเอ้ย
เสียดายเนาะ
เสียดายจังเลย อย่ามันเฮาแก้มือใหม่ คันได้ปลูกใหม่
เก็บแล้วเนาะ
นั่นหมากงามคือของบ่าวเอื้อตะกี้ โอ้ย คักแท้
พอดีเลย พอดีโรงพยาบาลได้ แต่สิได้ลงให้อีแม่อยู่
สีมบ่ ได้ซ้ำนี่ ได้ซ้ำนี่แล้ว
หน่วยงามอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ผู้
อ่ะ โซ่หน่อย
เห็นว่าก็ได้
พี่มาอยู่ทางไป
ตอนแรกว่าสิบ่ได้กินนะ
อ่ะ กินโซ่หน่อยค่ะ อร่อยไหม
โอกาสได้เอาไปล้าง
โอ้ย แซ่บอยู่
งามงาม แตงใหญ่จ้า
ไม่ใช่แตงงอเหรอ
ถุงละ 20 บาท
เก็บได้มื้อละ 20 บาท
ได้มื้อละ 20 บาทนะพี่น้อง แตงนะได้มื้อละ 20 บาท 20 บาทยังหลายอยู่ปุ๊บเต็มที่
มันก็ได้กินสองสามเทื่อ
ส่วนผักอีนี่นะงั้นบ่เห็นออกเนาะ ว่าอันนี้เด้อ
กำลัง มันงันไง มันงัน มันงัน มึงเนี่ยผู้ลำมันนะ
เบิ่งทรง
เนาะพี่น้อง
ออกบ่ใหญ่ เบิ่งต้นมันใหญ่
ใหญ่เฮ้ย ถ้าเบิ่งโลด บ่ต้องห่วง
ดอกนี่น้อยหนึ่งนะ
ง่า มันบ่ทันใหญ่ หาซื้อแนวมาอันกวดขี้หมูกับบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ตามคลิปหน้าสวยๆ ว่าเราจะไปไสกัน มื้อนี้เพิ่นนัดกันไปไสบ่เนาะ ตามคลิปหน้าเลยสิไปสู่นางเฒ่าลงห้วยบ่ ครัวเขียดทรายบ่ ว่าแนวใดจังว่ากัน คัน Jesse บ่ได้ไปอันเปลี่ยนยายนี่เฮ็ดกับข้าว นางตุ้ยก็ย่านนางไปโน่นนี่นั่น เช้าๆ นี่ย่านพาไอ้แขกไปหาขายหมูเด้ บวบก็กำลังขึ้นข้างแล้ว
หมากบวบ
กำลังงาม
กำลังเลย
โอ้ย อันนี้นะ ข้อยสิมาตัดเอามันเมิดโลดได้นี่นะ เห็นสิกินเด้เจ้าก็ได้ เอาผักหอมป้อมมาหว่านมื้อแลง ผักหอมป้อมมาหว่าน
ร้อนมันคือ
อันหนึ่งนะ
สิได้อีก
อีหลีได้หมากอื้อนะ เป็นดกๆ นะพี่น้อง กำลัง
เบิ่งแน่หมากนะ
กำลังออกหมดนะ มันจะหมาก
เท่าใด
อันนี้ก็ยังบ่ทันได้บิดใบได้นี่นะ เฮ้ย
พี่ ขนาดอยู่พี่ก็อยู่ป้าย พี่ก็ยัง
อวยเข้ามาแน่นี่ เครือนี่นะ คอยเด้อ
จับมัน
อวยไปทางเจ้าพู้นแหล้ว กำลังเป็นหมาก
โคล่า โคล่าออก
ดก
ออก
ไปออกลูกไป มา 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 จังไปเอาใบมันออกบัดนะ จังมาตัดใบมัน ไปออกไปไว้มันนี่นี่ ผักอีตู่กำลังแตกนี่ อย่ามาเหยียบมึงนะโห มันแตกหมดแล้ว
ไป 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 ออกมา
ไปออก ไปตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าฮะ เกลือเป็ดเกลือไก่เอาอาหารให้มัน ส่วนหมูก็อ้าว ใหญ่ๆ ไวๆ ราคาขึ้นไวๆ อีกเดือนปลายเนาะ เมื่อวานเนี่ยเขาขายไป 30 บ้านหนองฮังนี่เขาเจ้าขาย 34,500 แต่ว่าบ่ตีเป็นเงินบาทจักบาทพี่น้องเอ้ย เอา จะได้ก็ขอให้ขึ้นราคาไวๆ เด้อ หมดแล้วนี่ เราจะไปหานะมาตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า